โมนาโกจ้องราบิโอแต่คิดเรื่องของค่าแรงนะ ก่อนดวลแมนซิตี้ 5 สิ่งที่เราได้รู้ในช่วงปีสั้นของทาง Liverpool นะ เชเคยันฟิมิโนสำคัญไม่ปล่อยออกจากทีมอย่างแน่นอน เฮนโดยัน Liverpool จริงจังมากกับการชนะในคอมมูนิตี้ชิลด์ในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยโมนาโกให้ความสนใจอาเดรียน ราบิโอตกองกลางจูเวนตุสแต่ยังคงมีปัญหาเรื่องจ่ายค่าแรงเตะในครั้งนี้ โดยมีการรายงานข่าวจากทางจานลุยก้า ดิมาซิโอ เผยนะว่าโมนาโกสนใจกองกลางชาวฝรั่งเศสรายนี้ และได้ติดต่อเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการดึงกลับมาเล่นในลีกเอิงในฤดูกาลนี้ โดยช่วงที่ผ่านมามีการรายงานออกมาอย่างต่อเนื่องนะว่าราบิโอตแสดงความต้องการจะย้ายทีมหลังการมาของพอล ป็อกบานอกจากนั้นแข้งเวสเกตรายนี้มีชื่อในการเดินทางไปเก็บตัวกับทางเบียนโคเนรี่ที่อเมริกาทำให้ข่าวในการย้ายทีมมีมูลมากยิ่งขึ้นนะ ครั้นั้นก็ตามจากการรายงานจากทางเลกิฟได้เผยนะว่าปัญหาสำคัญในฝั่งโมนาโก คือพิจารณาค่าแรง 7 ล้านยูโรต่อปีของราบิโอตซึ่งเป็นจำนวนเงินที่สูงมากทำให้ทีมดังจากลีกเอิงยังไม่ขยับตัวเต็มที่สักเท่าไหร่นัก ตอนนี้ราบิโอตเหลือสัญญากับทางจูเวนตุสแค่ปีเดียว โดยเชื่อได้ว่ามาลายพร้อมจะปล่อยกองกลางชาวฝรั่งเศสรายนี้ออกจากทีมหากได้ราคาที่เหมาะสมในครั้งนี้ หลังเฉียดความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่เมื่อฤดูกาลที่แล้ว เปิดฉากซีซั่นใหม่ของทัพหงแดงยังมีเป้าหมายเช่นเดิม และหวังว่าจะดีขึ้นไปอีกนะ โดยทัพหงแดงยังอยู่ในกลุ่มตัวเต็งลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พวกเขาเฉียดจะได้ในฤดูกาลที่ผ่านมา แม้จะคว้าแชมป์ในถ้วยประเทศได้ทั้ง2รายการที่เวมบลีย์ก็ตามทีโดยวันเสาร์นี้พวกเขามีโปรแกรมพบกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกม FA Community Shield ที่ในปีนี้ย้ายไปแข่งขันกันที่ King Power Stadium รังเหย้าของเลสเตอร์ซิตี้และก็อีก 24 ชั่วโมงถัดมาพวกเขาจะดวลกับทางสตาร์บรูคในเกมอุ่นเครื่องที่แอนฟิลด์ก่อนลีกจะเปิดฉากด้วยการพบกับทางฟูลแลมในวันที่ 6 สิงหาคมนี้แม้ว่าช่วงปรีซั่นคราวนี้จะมีผลการแข่งขันที่ผสมปนเปกันไป เปิดหัวด้วยการแพ้ Manchester United ที่ประเทศไทย และก็เอาชนะคริสตัลพาเลซที่สิงคโปร์โดยยิงแอร์แบร์ซิกไป 5-0 ขาดลอย และในเกมล่าสุดบุกไปพ่ายเรดบูลซัลซ์บวก 0-1 จริงอยู่ที่เราจะไม่สามารถประเมินผลงานและก็บทสรุปทั้งหมดได้จากเกมอุ่นเครื่อง แต่นี่คือทางสิ่งที่เรานั้นได้รู้จากทีมของเจเกนคอปตลอดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่กันนี้เริ่มจากหนึ่งกันก่อนกัน นูเยสพร้อมที่จะลงสนาม แต่ฟิมิโน่ยังคงไม่มีบทบาทสำคัญในครั้งนี้ ด้วยอาการบาดเจ็บของทางเตียโก้โจต้าทำให้การแย่งตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าจะเป็นการชิงตำแหน่งกันของทางโรเบโต ฟิร์มิโนและก็ดาร์วิน นูเยส คนเก่าปะทะคนใหม่หนึ่งเหรอเราอาจจะเรียกแบบนั้นก็ได้นะฮะถึงอย่างนั้นฟิร์มิโนยังคงมีบทบาทสำคัญในเกมรุกของทัพหงแดงอย่างแน่นอนแม้จะตกเป็นข่าวว่าการย้ายทีมไปทางจูเวนตุสแต่จุดยืนของ Liverpool ชัดเจนว่าพวกเขาต้องการเก็บเขาอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลนี้ ฟิร์มิโนเหลือสัญญากับทีมเพียงแค่ปีเดียวแต่ถ้าหากเขาสลัดอาการบาดเจ็บที่เล่นงานตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาน่าจะทำให้เขามีบทบาทสำคัญสำหรับฤดูกาลที่อาจจะเป็นฤดูกาลสั่งลาของเขาก็เป็นได้ส่วนด้านนูเยสนั้นถูกดึงเข้ามาเป็นกำลังสำคัญในการอนาคตนะฮะและก็อาจจะในตอนนี้กันอีกด้วยแม้ยังมีอะไรต้องขัดเกลาอีกมากมายแต่จากการลงสนามในเกมปรีซั่นก็จะเห็นถึงความคาดหวังในตัวของเขาได้บ้างแล้วเขาจัดการเล่นงานใส่กับทางแอร์แบริซิกได้อย่างเฉิดฉายแม้จะทำประตูไม่ได้ในเกมล่าสุดกับทางซัสบวกแต่ก็ได้เห็นนะว่าเขานั้นกำลังปรับตัวเข้ากับทีมได้เรื่อยๆนะเขาวิ่งทำทางได้ดีคอยช่วงชิงจังหวะกับกองหลังตัวสุดท้ายหาตำแหน่งได้อย่างยอดเยี่ยมและไม่กลัวที่จะลองเสี่ยงทำประตูแต่ก็ยังมีอีกหลายๆจุดที่ไม่เข้าที่เข้าทางทั้งการจับบอลการอ่านจังหวะเชื่อมร่วมทีมแต่ตอนนี้เขามาได้ขนาดนี้แล้วนับว่ายอดเยี่ยมใช้ได้เลยนะ แน่นอนว่าเดอะคอปคงจะรอที่เห็นเขาเนี่ยลงสนามในเกมอย่างเป็นทางการไม่ได้แล้ว ต่อมาข้อที่ 2 ใครจะมาจับคู่เฟอร์จิล ฟานไดค์ หลายปีก่อนหน้านี้กว่าที่ทางเจเกนคอปจะหาเซนเตอร์แบ็กคุณภาพสูงคุมแนวรับของทีมนั้นมันยากเย็นซะเหลือเกินแต่ว่าตอนนี้พวกเขามีกองหลังคุณภาพคับแก้วถึง 4 คนให้เลือกส่งลงสนามซึ่งแน่นอนว่า1คนที่จะได้ลงสนามเป็นตัวหลักแน่นอนคือฟันไดค์ที่กลับมามีสภาพร่างกายสมบูรณ์กันอีกครั้งเรื่องความเป็นผู้นำและความสามารถคงไม่ต้องพูดถึงกันอีกแล้วทำให้เขาจะเป็นชื่อแรกๆนะฮะที่ครอปใส่ลงใน 11 ตัวจริงอย่างแน่นอนแล้วใครที่จะมาจับคู่กับเขาเชลมาติฟ อิบราฮิมาโกนาเต้และก็โจโกเมสทำให้ครับมี3ตัวเลือกชั้นยอดในการเลือกใช้งานชนิดที่กุนซือในยุโรปทุกคนต้องอิจฉาเขา มาติฟลงสนามมากที่สุดในฤดูกาลที่แล้วเขาลงเล่นไปทั้งสิ้น 43 นัดรวมทุกรายการแต่ทว่าเป็นโคนาเต้ที่ได้ลงตัวจริงในเกมนัดชิงบอลถ้วย3รายการที่ทีมเข้าชิงในครั้งนี้ สำหรับโกเมสโอกาสในการลงสนามของเขาค่อนข้างจำกัดได้ลงสนามไปเพียงแค่ 11 เกมเท่านั้นแต่ทว่าโกเมสเพิ่งจะต่อสัญญาใหม่กับทีมไปแล้วและพร้อมจะสู้เพื่อตำแหน่งตัวจริงของเขาต่อไปนั่นคือทั้ง4ตัวเลือกที่ให้ครอปเลือกใช้งาน ต่อมาข้อที่ 3 โอกาสของคาร์วัลโญจะมาในไม่ช้า เราเพิ่งจะพูดถึงในแนวรุกตัวใหม่ของ Liverpool ไปแล้วและอีกคนหนึ่งล่ะฟาบิโอ คาร์วัลโญย้ายมาร่วมทีมด้วยเมียมีชื่อเสียงที่อาจจะไม่เปี้ยงป้างเท่าหนูเยสแต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะเป็นการเซ็นสัญญาที่มีประสิทธิภาพไม่แพ้กันดาวเตะวัย19 ปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการเล่นปรีซีซั่นกับทางทีมซึ่งทำให้อาจจะต้องใช้เวลาไม่นานในการก่อนที่เขาจะได้ประเดิมสนามให้กับทีมในเกมอย่างเป็นทางการ เขามักจะได้ประจำการในพื้นที่เกมรุกฝั่งซ้ายเป็นหลักรวมไปถึงตำแหน่งกองกลางตัวรุกเรื่องพรสวรรค์ของเขานั้นชัดเจนอยู่แล้วและสอดประสานกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างลงตัวโดยเฉพาะฮาวิเอเรียชแม้ว่าทั้งคู่อาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักในอนาคตอันใกล้นี้แต่เชื่อได้ว่าเวลาของเขาจะมาในอีกไม่ช้านี้ จะมาข้อที่ 4 ความเข้มข้นยังเป็นตัวตนของทางทัพหงส์แดงนะ เมื่อคุณเฉียดเข้าใกล้คว้าบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษหรือทุ่มสุดตัวเพื่อจะได้ล่าสิ่งนั้นมาได้มันทำให้บางครั้งเป็นเรื่องที่ยากที่คุณจะใส่สุดตัวเหมือนเดิมเพื่อสิ่งนั้นอีกครั้งปกติแล้ว Liverpool ของคล็อปเนี่ยฟื้นตัวจากความผิดหวังกลับมาได้เสมอด้วยความกระหายและก็ไอเดียที่ชัดเจนหลังความพ่ายแพ้นัดชิงแชมเปี้ยนลีกปี 2018 พวกเขากลับมาคว้าแชมป์ได้ในปี 2019 รวมถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกที่แพ้เพียงแต้มเดียวในปี 2019 ในปีต่อมาพวกเขากลับมาเป็นแชมป์ด้วยคะแนนทิ้งห่าง 18 คะแนนดังนั้นหลังใกล้ความสำเร็จสูงสุดในรายการที่ผ่านมาเราต้องมาลุ้นกันอีกครั้งว่าทีมของคล็อปจะฮึดกลับมาได้แค่ไหนคุณคิดว่ายังไงครับตัวตนของเราคือความเข้มข้นเป๊ปลินเดอร์ผู้ช่วยของคล็อปได้กล่าวว่าแบบนั้นจังหวะและความเข้มข้นของ Liverpool นั้นยอดเยี่ยมอยู่แล้วประกอบกับทีมอันแข็งแกร่งที่ทำให้พวกเขากลับมาลุ้นแชมป์รายการใหญ่กันอีกครั้งแม้จะมีฟุตบอลโลกมาคั่นช่วงกลางปีก็ตามที และสุดท้ายข้อที่ 5 นะผมบาสเซติกจะโชว์ฟอร์มเตะตาเคเกนคอปหรือไม่ ปกติแล้วจะมีดาวรุ่ง 1-2 คนทำผลงานน่าประทับใจในช่วงปรีซั่นและก้าวเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จแต่ว่าเคทกอร์ดอนคือคนคนนั้นเมื่อฤดูกาลที่แล้วบินรีโคเมเจโอปีก่อนหน้านั้นและในปีนี้ก็สเตฟานเบเซติกคือคนที่ทำผลงานได้เข้าตาเจเกนคอปมากที่สุดแล้วด้วยวัยเพียงแค่17 ปีเขาโชว์ฟอร์มเข้าตาด้วยความสุขุมมั่นใจและเข้าใจการเล่นทั้งตอนมีและไม่มีบอลอยู่กับตัวทำให้มีโอกาสที่ไม่น้อยที่เขาจะได้โอกาสกับทีมชุดใหญ่ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่ทีมสตาฟชุดอะคาเดมี่ต่างประทับใจในฝีเท้าของเขาหลังย้ายจากทางเชลตาปีโก้มาร่วมทีมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 ซึ่งครอปและก็ทีมงานของเขาได้ทราบข้อมูลกองหลังทีมชาติสเปนชุดเล็กรายนี้แล้วนอกจากลงเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กเขายังสามารถย้ายขยับมาเล่นมิดฟิลด์ได้เช่นเดียวกันแม้จะมีนักเตะชื่อดังขวางอยู่ในทีมก็ตามทีไม่แน่นะว่าแผงมิดฟิลด์ที่รอยกเครื่องในวันอนาคตเนี่ยอาจทำให้เบสติกได้โอกาสของเขาในอนาคตข้างหน้านี้ก็เป็นได้ เจเกนคอปผู้จัดการทีม Liverpool ยืนยันว่าโรเบโต ฟิร์มิโนเป็นนักเตะที่มีความสำคัญและจะไม่ปล่อยตัวออกจากทีมอย่างแน่นอนโดยดังคาริเอเล่เดโรสปอร์ตสื่อดังของอิตาลีรายงานข่าวก่อนว่าก่อนหน้านี้ทางจูเวนตุสเดินหน้ายื่นข้อเสนอเพื่อจะคว้าตัวกองหน้าทีมชาติบราซิลมาร่วมทีมโดยอ้างว่ามีการยื่นข้อเสนอจำนวน 19 ล้านปอนด์ให้กับทางหงส์แดงพิจารณากันแล้ว อย่างไรก็ตามทางนายใหญ่ชาวเยอรมันจบข่าวเรื่องย้ายทีมโดยยืนยันว่าฟิร์มิโนเป็นนักเตะที่มีความสำคัญและจะอยู่กับทีมต่อไปในช่วงซีซั่นนี้ บ๊อบบี้ได้มีความสำคัญกับเรานะ เขาเป็นหัวใจและก็จิตวิญญาณของทีมนี้ คล็อปได้กล่าว ทุกอย่างดูดีมากมากจริงๆ และผมพอใจกับฟิร์มิโน่อย่างมาก สำหรับผมแล้วไม่สงสัยเลยนะว่าเกี่ยวกับคุณภาพของเขา ดังนั้นแน่นอนว่าเขาจะเป็นคนสำคัญของเราอย่างแน่นอน และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมมาฟังกันทุกคนครับ